สวัสดีครับ มาพาพี่น้องมาเบิง รถไถแมสซี่นะครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ อ่าเป็นตู้กระจกนะครับ ทีมงาน ไร่แพงสีนะครับ ทางกกบกกกตาลเฮาพุ่นละพี่น้อง แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับมื้อนี้ลงหางสามกันนะครับ สี่สูบ direct injection เทอร์โบครับ แมสซี่ ร้อยแรงมานะครับ เนื้อที่ประมาณสามสิบไร่นะครับ อ่าเพิ่นไถหุดไว้แล้วล่ะที่หนึ่งนะครับ ตากดินไว้แล้วมื้อนี้เพิ่นเลยมาลงหางสามพี่น้อง อ่าทีมงาน เถ้าแก่โนดเนาะครับ หรือว่าไร่แพงสี แมสซี่นะครับ แมสซี่เฟอร์กูสัน ผมก็บ่เคยถ่ายทำ ค่ายแมสซี่จักเทียพี่น้อง เมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่าพิกัดทางบ้านนาเจริญนะครับพี่น้อง อ่าตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ อ่าตัวนี้เป็นตู้กระจกนะครับนี่โอ้ อิจฉาผู้ขับนะครับนี่แอร์กะสิเย็นเพลงกะสิไพเราะนะครับ เอา โอ้ ไถบักเลิกเลยพี่น้อง ร้อยแรงมานะครับ แมสซี่สี่ห้าห้านะครับนี่ โอ้ จำจำจำพี่น้องเอา ตามไปเบิ้งพี่น้องนี่โอ้ยลงเลยบักเลิกเลยพี่น้อง คุณน่ะโอ้ยเพียงหัวเข่าผมเลยครับ อืม หางนี่น่าจะเป็นไข่เฮงหลีนะครับ อ่าเป็นผานสาม เบอร์ยี่แปดครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ้งเอาพุ่นอู้สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย จำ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  เฮ้ยก่อนฉีไถไหม มาโพดแต่ฮะนี่ โอ้โห อ่าอยากออกเหนียวเหนียวจังหน่อยพี่น้องดินนี่ นะครับอยากเป็นเหนียวเหนียวจังหน่อยอยู่เบิ่งแล้วโอ้ บ่ไหวครับย่างเอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไถบักเลิกเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตู้แอร์นะครับ สี่ห้าห้า แมสซี่เฟอร์กูสัน โอ้ โอ้โหอ่ะถอยหน่อยถอยหน่อย โอ้ ฮะ เวลานี้ก็ประมาณ สามโมงแรงเนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับ วันที่สามสิบ นะครับวันที่สามสิบตุลาพี่น้อง ฮ่า โอ้ย มีอาการหอบเลยพี่น้องเอ้ย อย่างน้ำก้นรถนะครับก้อนที่ไถโคโลเคเลพี่น้องเออ โอ้ไถได้เลิกบักคักเลยพี่น้องนี่ บ่ธรรมดาครับนี่ ฟู ฮ่าฮ่า ฮ่า ถ้าเพิ่นอยู่นี่ละเนาะครับ นั่งในคลองไถนี่ละ อ่ารอยแรกมาเนาะครับพี่น้อง ทีมงานไร่แพงสีเออ โอ้ผมก็เริ่มซื้อผู้ขับซ้ำถามเพิ่นแล้วละไง โอ้ยหลบก่อนนะครับเป็นตาย่านโพดเอ้า คือ แรงแรงแรง เอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เออ นี่ผ่านเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ โอ้ ยี่สิบแปดหรือเท่าไหร่ละมาใหญ่แท้ โอ้ โอ้ โอ้แม่นเบอร์ยี่สิบแปดบ่เนาะมาคือใหญ่แท้พัน แม่นเบอร์สามสิบพุ่นบ่นี่ โอ้ บ่แน่ใจเนาะครับสำหรับผ่านผม เออ หรือจะเป็นเบอร์สามสิบคือเพิ่นว่าบ่ ใหญ่อีหลีพี่น้อง เบิ่งขี้ไถเพิ่นโลดครับเพิ่น ก็ย้อนเพิ่นไถเลิกกระดอกกระเดียนะครับ วันท่วมหัวเข่าผมนะครับ ว่างขี้ไถ โอ้ ตู้แอร์พร้อมพี่น้อง ทีมงานไร่แพงสีนะครับ อ่าเฒ่าแก่เฒ่าแก่โนด พาทีมงานมา ลุยกันมื้อนี้ อ่า ผมก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับ แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ ลอยแรงมานะครับพี่น้องสี่ห้าห้า โอ้ไงพี่น้องไง ฮ่า ไกลหลายกับพ่ไหวครับฝุ่น อ่ะเบิ่งกันจวดๆไปเลยพี่น้องบ่ไหวแล้วครับเมื่อย อ่า อ่ะเพิ่นนี่น้ำมันเบิดนะครับ แมสซี่ โตบ่มีกระจกเนาะตัวนี้พี่น้อง เถ้าแก่โนดนะครับ อ่าไร่แพงสี ทางบ้านกกบกกกตาลเฮานะพี่น้อง มีโอกาสได้มาถ่ายทำเพิ่นมื้อนี้ เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็บ่เคยได้ถ่ายแมสซี่จักเที่ยพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กับทีมงานเถ้าแก่โนดหรือว่าไร่แพงสีเฮานะครับ อยู่แถวนาเจริญเฮานี่แหละพี่น้อง ตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด โชเฟอร์เขาซื้อวางได้ก่อนลืมเหรอ ผู้ ตี ผู้พุ่นดี แก๊บ โอ้ผู้ตู้ครับ ตู้นั่นชื่อว่าแก๊บนะครับโอ้ กำลังเติมน้ำมันพี่น้อง ให้เพิ่นเติมน้ำมันก่อนจักข้าวครับ พอดีแล้วผมได้เศร้ามีแห้ง เดี๋ยวจังจวดกันต่อพี่น้อง อ่ะเติมน้ำมันแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวลุยกันต่อครับบัดนี้ พาไปแลนแหกแหกอีกเข้า เออ กันบ่แลนกับบ่ทันรถครับรถรถรถแรงนะครับ รถเพิ่นไถเร็วนะครับแลนบ่ไหว เมื่อย อ๋อลุยกันต่อพี่น้อง เออ ว่าหันน้ำมันเบิดนะครับ อ่าโชเฟอร์ตีนะครับ สำหรับบ่คันบ่แม่นตู้กระจกนี่พี่น้องนี่ โชเฟอร์ตีนะครับ ส่วน ตู้กระจกนี่ เป็นโชเฟอร์แก๊ปนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงาน เถ้าแก่โนดนะครับ นะ ผู้บ่าวโนดหรือเพิ่นเมียบ่ทันมีเมียละมั้งนะครับ เถ้าแก่โนดทีมงาน ไร่แพงสีนะครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งความแรงของแมสซี่เฟอร์กูสันนะพี่น้อง ลงหางสามกันครับ มื้อนี้มาสองคันนะครับ ตัวหนึ่งตู้กระจกตัวหนึ่งบ่มีตู้กระจกนะครับ เนื้อที่นี่สามสิบไร่นะครับพี่น้อง อ่า ที่เห็นเพิ่นเจ็บนี่เพิ่นเจ็บหัวมันนะครับ อ่าที่เพิ่นทาง ทีมงานเพิ่นขุดแล้วนะครับขุดแล้วเพิ่นก็มาไถนะครับ บัดนี้เพิ่นบ่เอาดอกนะครับ เพิ่นก็เลยว่าเออเอาผู้ใดสิว่าเก็บเอาก็เก็บเอานะครับ เพิ่นก็เลยพากันมาเก็บเอาเอาไปว่าเอาไปไว้ให้งัวว่าซั่นโอ้ งัวกินมันอยู่บ่พี่น้อง เอาไล่ด่ากันเบิ่มๆมาแล้วพี่น้อง แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ ตัวนี้สี่สูบ Direct Injection นะครับสี่สูบสี่จังหวะ อ่า หนึ่งร้อยแรงม้านะครับ มานี่ลงหางสามกันพี่น้อง โอ้ ไถบึกเลิกเลยพี่น้องเอ้ย เออ คุณพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ อ่ะถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจนำเลยเด้อพี่น้อง สมบัติดั้มซิ่งนะครับมื่อนี้เป็นผู้ว่าผู้จาสู่พี่สู่น้องได้ฟังกันนะครับ อ่าพิกัดทางบ้านนาเจริญนะครับตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง เอา จวดกันยาวๆเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ถือใจบ่ครับรถใหญ่ๆสิพี่น้องโอ้ ไถได้เลิกขนาดเลยนะครับ ลงไปนี่ว่าเป็นเพียงหัวเข่าผมนะครับโอ้เลิกครับ โอ้ จำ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  โอ้ อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันสำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าจัง พ้อกับทีมงานกันไหมนะครับ อ่าทีมงานเถ้าแก่โนด ไร่แพงศรีนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจังมาพบมาพ้อกันไหมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลากันสำนี้แหละครับ สวัสดีครับ